ครับวันนี้ผมเป็นไกด์นะครับพาจากพี่พี่พี่สกลนครแล้วก็พระอาจารย์มาที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปชมข้างในนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างว่าจะแนะนำสถานที่ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ที่กิน หนึ่งนะครับที่แรกนะครับนี่เราถ่ายตรงนี้หนึ่งนะครับที่แรกเราถ่ายนี้ อันนี้ก็จะเป็นสถานถ่ายรูปที่จุดที่สองนะครับข้างหลังเราก็จะเห็นพระพุทธรูปฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นพญาช้างสานะครับฝั่งขวาก็จะเป็นพญาช้างแล้วก็มีนก นกยุงนะครับแล้วก็มีนกยุงด้วย นี่ครับข้างหลังตกแต่งสวยงามมากเลยครับเชิญมาตรงนี้นะครับนี่ก็คือว่าเป็นอีกจุดนึงเหมือนกันครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดนึงนะครับ อันนี้ที่อยู่ข้างบนที่เราขึ้นมานะครับจะเป็นจุด ถ่ายรูปที่สวยอีกแบบนึงนะครับข้างหลังก็จะมีพระพุทธรูปแล้วก็มีลูกแก้วหลายสีเลยนะครับ อันนี้บริเวณรอบๆนะครับส่วนข้างๆเนี่ยก็จะเป็นพระนอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับองค์ที่อยู่ข้างหลังผมนะครับนี่ก็คือพระนอนนะครับนอนแบบปางศีรษะไหญาตินะครับคือเท้าเสมอกันนะครับแล้วก็พระเศียรซ้ายหรือพระเศียรขวาเนี่ยครับ บัง ไว้นะครับบังคองไว้ เป็นท่านอนที่ก่อนพระพุทธเจ้าปรินิพพานนะครับ แล้วเราก็จะมาชมอีกที่นึงครับที่หายากที่ตามออกข่าวออกทีวีเลยครับ ข้างหลังผมก็เขาเรียกว่าพระธาตุเสด็จหลวงปู่ดูนะครับที่เคยเห็นตามข่าวตามทีวีก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับขอเชิญมาไหว้สักการะด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปอีกที่หนึ่งครับจุดที่สุดท้ายเลยครับผมเทคนิคเวลาเดินช่วงร้อนๆแบบนี้นะครับทำยังไงบ้างเทคนิคเวลาเดินช่วงร้อนๆแบบนี้นะครับทำยังไงบ้าง คือเนี่ยครับเอาส้นเท้าลงนะครับ มันจะได้ไม่ร้อนมากนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดอีกถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ผมยืนอยู่ข้างหน้า ส่วนอีกแบบนึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่จะเป็นข้างหลังนะครับผม แล้วที่แบบไฮไลท์จริง ๆ ของที่นี่นะครับที่ไหนนะครับ คือตรงนี้เลยครับ นี่ มันก็จะได้ภาพแบบนี้เลยครับนี่นะครับ เนี่ยมันก็จะได้เป็นภาพแบบนี้เลยครับผมก็จะเป็นร้านค้าต่างๆนะครับ มาเลือกซื้อหาซื้อชมกันได้ครับผม ส่วนข้างหลังผมก็จะเป็นจุดจอดรถนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นที่สุดท้ายนะครับผม ทั้งหมดเราก็เดินทางกลับแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามติดตามรับชมนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันได้ครับผม